ไก่โล
อืม
วันนี้
ไปหัวหน้าชุดให้หัวหน้าชุดแบก หมวด หมวดครับหมวดหมวดชื่อ
เดี๋ยวขน ขนวัดเลยนะผู้ใหญ่ เดี๋ยวรถก็ดี ไม่เป็นไรหรอก เข้าใน เข้าในก็คือถ้าให้มาช่วยขนของหรืออพยพอะไรต่างๆก็ ช่วยได้เต็มที่เลยนะเป็น เป็นงานเป็นงานหลักอย่างหนึ่งของทหารอยู่แล้วพวกผมก็เต็มที่ก็สามารถ ให้การสนับสนุนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยช่วงนี้ฝนตกอะไรอย่างนี้นะครับ ให้ให้ช่วยอะไรติดต่อเลยบอกผู้ใหญ่เลยเมื่อกี้ผมก็คุยกับผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้ว มีอะไรติดต่อไปทหารสามารถออกช่วยเหลือได้ตลอด
คงไม่หมาอะไรนะพี่นะ
ถ้ามีอะไรก็บอกผู้ใหญ่ครับ